ดูทำกันดีทุกคนพระจ๋าจับเหตุการณ์แล้วก็ทำโทษอย่างหนักให้คนมาแอบยิงไอ้พวกนี้เลยค่ะ
ป๋าเนี่ย เขาว่าให้คนมาแอบยิงอะผมป๋าคิดว่าเขาไหม
ป้าแน่นอน
แน่นอน
ผมดูแล้วอ่ะเพราะว่าป้ามีอะไรต้องบอกพี่โนดพี่โนดอ่ะให้มันมายิงมายิงลงโทษอย่าง
เฮ้ย
ไม่ใส่ไม่ใส่
หนักเลย
เจ๊
เดินแล้วมันนั่ง
เจ๊มีความผิดฐานเป็นผู้ว่าจ้างนะเนี่ย
มีความผิดนะรู้ไหมเนี่ย
พระทำโทษไอ้ปากหมาทั้งหลายนี้ด้วยเถิน
ใช่
ผู้ใดว่าจ้างเนี่ยว่าจ้างบุคคลอื่นไปกระทำความผิดเนี่ยครับรับผิดเสมือนหนึ่งเป็นตัวการเลยนะ
ใช่ เจรู้จัก เจรู้จัก
ไม่ไม่ไม่ปักเลย
เอ้ยไม่ไม่ไม่
ไม่เป็นสองเป็นสองเลย
อย่าเถียงดิรู้จักห้องขังไหมห้องขังอ่ะห้องขัง
ตัวนายไม่เป็นสองอะ
มึงก็ตบ
อันน่ะยิ้มหมดละอันน่ะยิ้ม
มันตบตัวเองเลย
หัวเราะหัวเราะหัวเราะ
เจ็บไหม
ไม่พูดอะไรแล้วนะ เงียบ
โอเค เอาเมื่อกี้ cut cut cut
งั้นป้า งั้นป้าช่วยผมขายของนะ
เออ
โอเค
ไม่ต้องมาสั่งอะไรนะ
ถ้าขายของได้ไหมขายของขายของ
อ่า ให้ช่วยขายของก็ช่วยดิ
โอ๊ย
เออพูดไม่ฟังเลยนะ
อ่า
อย่าตบเลยเจ็บเจ็บนะ
หืมเจ็บหมดแล้วนะเจ็บหมดแล้วนะ เจ็บหมดแล้วนะ
ช่วยขายของได้ไหม
เออ
อย่ามาแหกปากเงี้ย
เอ้ย
ได้เปล่า
เดี๋ยวชาวบ้านจะ
ได้ไหมไหม
เอ้ยไอ้
โอ้ยทำอย่างนี้เจ็บนะเนี่ย
ไอ้ เออ
ก็ได้หรือเปล่า
ไอ้สัตว์
อืม
ด่าป๋าทำไมอ่ะ
เออ
ด่ามึงนี่แหละ
อ้าว
อืมอ่าน
อืม
กูเงียบแล้วกูไม่พูดอะไรทั้งสิ้นอยู่ในใจ
โอเคไม่พูดแล้วนะ
ฝากกดแชร์ฝากกดแชร์พูดหน่อยฝากกดแชร์นิดเดียว
กูไม่พูด
แป๊บเดียวพูด
แชร์ พูดแชร์
แชร์แชร์เลย
แชร์ แชร์ไปแชร์
แช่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 ต้องแช่ต้องแช่
แชร์ไปเลยฝากกดแชร์ไปเลย พูดดี
กูไม่พูดแล้วกูไม่มีแรง
เฮ้ย
จะตายไหม
แชร์
มึงตาย
ได้
อืม
มึง
โอ้โห
ถ้าคนตายทำหน้าไงคนตายทำหน้าไง
คลิปขนาดนั้น
อ๋อทำอย่างนี้เหรอ ก่อนตาย
คลิปไม่ค่อยได้ลงครับ
พระจ๋าจัดการให้หนูด้วยเธอเงียบ
ก็บอกว่าพระไม่วาง
โดนใจให้คนนอกบ้านแอบ
สุด
พระ
ยิง
ก็
นี่เป็นผู้หญิงผู้ชาย
พวกนี้
สุดก็คลิปนี้
มึงทำนี้นะ
เขาถามก็ตอบไปสิ
เออ ผมไม่รู้เออ
มึงยังไม่ถูกสอนคนเอง
เก็บไปกัน
โอ้ย
ไอ้สัตว์
ไม่ให้ปากเลย
ปรับแล้ว
เอ้ย
ไม่ให้ปากเลย
ปรับแล้ว
เอ้ย
ฮะ ปรับไปแล้ว
นี่คนแถวนี้ก็แอบ
อ๋อปรับไป
ฝากกดแชร์ครับฝากกดแชร์
ยิง
ไอ้ทางนู้นไม่ระแวงแต่ทางนี้ระแวงทางนู้นมีไม้
ให้ถึงพี่โนดให้ถึงพี่โนดด่าใครป้าด่าใคร
เอางี้แบบป้าแลกกันไหม
กูสวดไม่ได้ด่าไอ้เหี้ย
ป้า เราแลกกันไหม
เออเอาไหมเขาชวนแรกเอาไหม
อ่ะ
เนี่ยดูพูดกันสิเนี่ยเราเงียบเฉยนะมันพูดกันอยู่เนี่ย
ไม่ใช่ก็แค่ไม่ได้ว่าอะไรพูดดีๆแลกกันไหม
เออเขาถามว่าแรกหรือเปล่าปะล่ะ
อ่ะ หวังดีเนี่ยหวังดี ผมเอาของปลอมมาแลกของจริงเนี่ยผมหวังดี
ดูดู แกแหกปากพูดอย่างเงี้ยนะพระเราดูอะ
ให้ให้ผมพูดเนี่ยเหรอเอาป้าจ๋า
ไอ้สัตว์
เอาเขาพูดเพราะก็ด่า
เออ
เอาไง
เออเอาไงบอกเขาดิ
ว่าไง
มึงไม่ต้องมาอย่างนี้
อืม
เดี๋ยวกูจะให้คนแอบยิงเลย
มันน่าแกล้งปากนะ
เฮ้ยเฮ้ย
ไอ้ปอนปอน
เสียงอยู่ตรงไหนนะ
ไป
ปอน
ปอน
พี่ปอน
ขึ้นราคาเลย
ได้
ขึ้นราคาขายของแป๊บเดี๋ยวคนไล่ต่อ
เจ๊
ป้าป้าขายของได้ไหม
เจ๊จ๋า
โอ้ยมันเจอนี่แหละ
อะไร
ใหญ่
ไอ้เป็นอะไรมากไปเนี่ย
ไอ้สัตว์
อืม
ด่าเขาทำไม
เออป้าด่าผมเหรอแต่ถ้าป้าด่าเขาต้องหันหน้าทางผม
ดูแต่ละคนพูดพระจ๋าจัดการให้หนูด้วยเถิน
อื
หนูเงียบแล้วพระจัดการใจ
ม ทำไมเวลาผมกัดฟันในพูดแขนน่าดูนะ
เรา
แล้ววันนี้ป้าส่งคนจะมาทำร้ายผมทำไมป้า ผมอยากรู้มากเลยเรื่องวันเนี้ย เป็นฝีมือป้ารัตนาใช่ไหม
พระจ๋าฟังนะคะไอ้สองคนไอ้สองเฮียคนนี้พูดเองค่ะ
ไม่เกี่ยวกับ
คนนี่ไม่ใช่เหรอ
ไม่เกี่ยวกับผมใช่ไหม
อะไรคนนู้นน่ะใช่ป่ะ
คนนี้อะคนนี้เร็วไหม
ถ้ามึงพูดเฮียกันนั่นแหละ
เฮ้ยมันไม่ขึ้นราคา
อ่ะ
มันต้องดีเลยสินะ
FC ครับ FC ฮะ ขายของแป๊บก่อน ขายของก่อน ขายของก่อน น้ำผึ้งป่าครับป๋า น้ำผึ้งป่าร้อยเปอร์เซ็นต์
น้ำผึ้งเกสรรสดอกไม้
เกสรดอกไม้ป่า
อ๋อ กูอ่านยังไงรสดอกไม้เว้ย เก่งจริงๆนะพูดถึงนะ ป้าอ่านให้ผมฟังได้ไหม
ใครสนใจ คอมเมนต์แล้วกด F เลยกด
อ่า
F เลยครับ นะฮะ ราคาไม่ถึงร้อย และตอนนี้นะครับ ใครที่อยากจะเป็นตัวแทนจำหน่าย อยากจะเอาไปขาย inbox ติดต่อตามเบอร์โทรขึ้นหน้าเพจเลย มีน้ำปลาร้ารสปูม้าแต่กลิ่นปากป้ารัตนา
โอ้มาเฉือนเลยเจ็บมากเลย
อุ้ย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 น่าสงสารโอ้ย
ทำอย่างนี้นะจะไปพูดให้พระสงฆ์
น่าสงสารอุ้ยสมน้ำหนักใจ
จะพูดให้พระสงฆ์เทศน์ในวัดเลยนะ
ถูกต้องถูกต้อง ผมไปฟ้องพระเหมือนกัน
น้ำปลาร้าครับ น้ำปลาร้าอ่าป๋าชนชนน้ำปลาร้าหน่อยน้ำปลาร้าเนี่ยป๋าทำมาจากรสปูม้านะแต่กลิ่นปากป้ารัตนา
อือหือ ใช่เหรอ
ใช่
โอ้โหย
กินป่าไอ้ควายนี่ไง
ป้าเหม็นไหมป้าทำเนี้ยโอ๊ยป้า
ป้าอย่าทำร้ายร่างกายสิ
ดูปากแต่ละคนเนี่ยนะ
ป้าก็ช่วยขายของสิ
เออป้าพูดเลยป้าพูดว่า
ไอ้สัตว์ไอ้สัตว์
เออ อืมป้าลองพูดหน่อยว่า
ป๋าป๋าอย่าพึ่งป๋าอย่าพึ่ง
พระจ๋าจัดการให้หนูด้วยเธอหนูเงียบ
ป๋าอีกแป๊บนึงอีกอีกแป๊บนึง
แต่ร้ายกาจอย่างนี้ขอพระดลใจให้คนมาแอบยิงเลยค่ะ
แป๊บเดียว
ปัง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 
ตาย ตายแล้ว
แล้ว
แสดงว่า
ตาย
ก็กาแฟนะครับ
คนที่มาวันนี้
กาแฟป๋า มีทั้งเอสเปรสโซ่คาปูชิโน่แล้วก็โกโก้ คนที่เป็นเบาหวานสามารถดื่มได้ เพราะผมทำมาจากหญ้าหวานป๋า
อ๋อครับคนเป็นเบาหวานก็ทานดื่มได้ทานได้
ดื่มได้ทานได้ อย่างป้าจะกินวันละสามซอง
นะครับ อ่าฮะ
ลองถามไปเลยไม่เชื่อ
ใช่
ป้าเคยกินไหม
ป้าถือเลยถือช่วยขายของไงอื้อหือพูดไม่ฟังอีกแล้ว ไม่ฟังอีกแล้วไม่ไม่ขำขำขำชอบเลยชอบชอบเลยเจ็บหัวหมดแล้วชอบ
นี่แหละพระดลใจให้ทำตัวเอง
โอ้พระโดนใจทำตัวเองป๋า
เออ โอ้ใช่
เดี๋ยวเงียบแล้วนะ จะไปพูดให้พระสงฆ์กับเจ้าฟัง
เออ
แล้วก็
เอ้า ทนายกูไปไหนกัน
ปลากระป๋องฮะปลากระป๋องนะฮะ
เทศในวัด
โทษนะครับ
ปลากระป๋องนะครับ เราก็มีจำหน่ายนะสนใจคอมเมนต์กด F เลยคอมเมนต์กด F เลย ตอนนี้คนดูอยู่สี่ห้าพันเนี่ย
นะครับ
ขอสักพันซื้อสักพันเถอะ
เอา เอามาซื้อสักพันซื้อสักพัน ช่วยอุดหนุนป้าเขาหน่อยครับวันนี้ครับ เพราะว่าใครที่ยังไม่เคยเห็นป้านะครับ รีบซื้อเพราะว่าเงินทุกบาทเราจะร่วมช่วยในงานป้าทั้งหมดนะครับ
งานอะไรป๋า
งานงานงานแต่งนะครับอ๋อ
อ๋อ อ๋ออันนี้คือป๋า
ไอ้ส้นตีนเนี่ย
จะเอา
ป๋าเมื่อคืนลุงโทนี่เขามาสู่ขอเลยนะ
พูดอย่างนี้กันนะ
เอาสู่ขอแล้วเหรอ
นี่ก็จะเป็นเมียลุงโทนี่แล้ว
แล้วป้ายอมไหม
พระจ๋าไอ้พวกนี้ออกปากอย่างนี้ให้คนมาแอบยิงให้ตายเลย
แล้ววันนี้ป้าวันนี้ป้าส่งมาแล้วไง
แล้วป้ายอ อ่า
สัตว์
ไอสัตว์เขาด่าทนายวะ
ปากอย่างนี้กันนะพระย่อมรู้นะ
ไม่ป๋ามาขอให้ลุงโทนี่ลุงโทนี่มาสู่ขอเมื่อคืนเนี่ย
โอ้โหแย่งตัดหน้าผมเลยเนี่ย
ป้าเอาไงจะเอาหรือเปล่า
อ่ะ
จะเอาป๋าทำผัวไหมจะเอาลุงโทนี่
ไอ้ปากหมาอย่างนี้นะให้คนมาแยกยิงให้ตายไอ้สัตว์
ป้าป้าถามจริงใหญ่ไหม ใหญ่ไหม
พูดกูไม่ชอบใจกูจะมาพูดให้พระสงฆ์ฟัง
อะไรถามว่าปลากระป๋องเนี่ยกระป๋องใหญ่ไหมถามแค่นี้จะไม่พูดอะไรอ่ะ
เทศในวัดเลย
นี่สุภาพไหมเนี่ย
นี่มึงมาสื่อพูดอย่างนี้อะไรไหมล่ะ
อันนี้บ้านผม
อืมบ้านตุนตีนมึงเนี่ย
ผมซื้อหมดแล้วเนี่ย
อืมไอ้ควาย
เออ
ป้าด่าตัวเองก็ไฟทำไม
ด่ามึงด้วย
FP ครับ ใครสนใจคอมเมนต์และกด F ตามรหัสสินค้าที่ขึ้นอยู่ซ้ายมือกับขวามือนะ ส่วนราคาจะขึ้นอยู่ด้านล่าง เอาคุยกันต่อปะ
ได้
เดี๋ยววันนี้เราจะอวยพรวันเกิดให้กับ
ทนาย
ทนาย
หิวแสง
โนบิเฮ้ย
อืมใช่
มันว่าตัวเองว่ะ
เออ ใช่ใช่
ป้า
ใช่
เดี๋ยวป้าอวยพรให้ทนายหน่อยนะ
ใช่
กูไม่พูดหรอก
อวยพรอย่างหนัก
อวยพรเลยวันเกิด
อวยพร
เอามา เอาเค้กมา
ปิดไฟลูก
เอาเค้กมาเค้กมา
อ่า
เค้กมา เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวก็โยนทิ้งแกนี่ทำไปเล่น
ใช่
ปิดตรงนี้ปิดปิดอันเดียวอันเดียวพอเออเออ
เออ ไอ้ที่นั่ง
Happy
มา
เด
birthday to
เด
ป้าร้องเจ๊หน่อย
you
อะ Happy birthday to you
Happy birthday
ป้าช่วยร้อง
Happy birthday Happy birthday
Happy birthday to you
เฮ้ยเฮ้ย Happy
Happy birthday
birthday to you เฮ้ยเฮ้ย Happy birthday to you
Happy birthday to you
Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
เอ๊ะ
จ้า
มากนะ
ครับผม
ขอบพระคุณมากอยากอยากให้เจ๊อยากให้เจ๊ร้องให้ฟังสักรอบ
เอาไว้ไว้พอไว้พอ
โอ้ย
อ่ะ
หนึ่ง
ไม่ร้องเลยจ้ะ
อ่ะนิดเดียวนิดเดียว
อย่างนั้นไม่เอา
ไม่
ทีเดียว
ไม่ได้
อ้าวเจ๊นิดเดียว Happy birthday
สั่นเลยเนี่ย
To you
อวยพรเกิดเจ๊ไงเจ๊
สั่นเลย
เออ
Happy birthday
Happy
Birthday
Happy birthday to you Happy birthday
ฟันหน้าก็ไม่มี
อ่า
ฟันข้างล่างกำลังจะหัก
อ่า
ไม่ใช่
ไม่
Happy birthday to you
จะไปไม่ไปสักที
Happy อ๋อ
จะไปไม่ใช่หมายถึงว่าจะเป่าไม่เป่าสักที
อ่ะขอให้เจ๊มีความสุขนะครับสุขภาพแข็งแรงน่ะ
เนี่ย ใช
อาเจ๊อวยพรให้โทนโนอีกด้วย
อ่า
อ่ะหนูเกียรติเดียวกันอวยพรให้หนูด้วย
ไม่เอาหรอกไม่พูดเลยนะ
อ่า อายุมั่นขวัญยืน
อวยพรสิ
โอ้ยมาเอามาฉีด
โอ้เจ๊
เอ้
อะไร
โอ้โอ้
ยเอ้ย
เยอะแยะ
ฮะ
โอ้เจ๊
ไอ้
โอ้ย
เจ๊
แม่
โอ้ยโอ้ย
เจ๊เจ๊เจ๊
เจ๊
ใช่
เจ๊
มึงนะไม่ใช่ชีวิตจริง
เร็ว
นี่เลย
อวยพรก่อน
เจ๊นะ
โอเคจ้ะ
ต้องอวยพรเร็ว
อ่าอ่า
อวยพรให้หนูหน่อยเจ๊
อวยพรก่อน
เอางี้เอางี้
ขอให้น้องชายมีแต่ความสุขความเจริญให้เจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงาน
ครับผม
นะครับ
ให้มีไปไหน
ครับ
มีแต่คนรักทั้งสี่ทิศปลอดภัยทั้งสี่ทิศนะคะ
เอาป๋าอวยพรหน่อย
อ่าครับผม
นะครับ ขอให้ทนายมีความสุขมากๆนะครับ ขอให้เคลียร์จบลุกเรื่องลุกรอดไปทุกคดีนะครับนะ
ครับผม
ไม่มีอะไรเข้ามายุ่งเกี่ยวถึงตัวนะครับ
ครับผม
เอาป้ามั่ง
ให้พรน้องคนนี้นะคะ
อ่าขอให้โชคดีมีสุข โอเค
อืมเจ๊น่ารัก
อ่ะ ขอให้ฟันข้างบนน่ะ ขึ้นทันทีนะป้านะ
โอ้ย
เออ
พรก็ได้แค่นี้แหละ
อ้าวต่อเฮ็ด Happy
Happy
Happy birthday to
birthday to you เอาเป่า
you
อ่า
เจ๊
ต้องพอแล้ว
มาอีกมาอีกไม่หมด
ไม่มีแรงเลย
อ่า
อีกนิดนึง
เย้
อ่ะเปิดไฟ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 
อ้าว พอพอ
แตกเลยแตกเลย
พอเป่าเสร็จปั๊บมา
เปิดไฟเปิดไฟเปิดไฟ
เดี๋ยว
วันเกิดทนายโนบินะคะ
นี่ป้าพอป้าเป่าเสร็จปั๊บป้าพูดอธิษฐานตามผมเลยนะ
ไม่ต้องพูดสอน
อ่ะ พูดตามเขา
ไม่ต้องสอน
นิดเดียว
นิดเดียว
ไอ้สัตว์
ชาตินี้
เอา
ชาตินี้เกิดมา
นี่นี่ทนายตั้มปะเนี่ย
เอาพูดเร็ว
ฉันเป็นคนเหนื่อยเหลือเกิน
รอเชียร์
เอาบอย
เอาเลย
ชาติหน้าฉันฉันขอเกิดเป็นหมาแล้วกันอ้าวสาธุ
เออถูกต้องแล้ว
อ่าพูดเลยชาตินี้
อย่าสอนนะ
ก็พูดตามมาสิ
เอาเจ๊เจ๊เอา
กูไม่พูด
ก็มาไม่ได้
อุ้ยนิดเดียวนิดเดียวเอ้ย
เอ้ยอย่าทำป้าเลยอย่าทำป้าเลย
ไอ้สัตว์
ไปยัด
อย่า
พี่โนดมา
ไปมา
เออมาแล้ว
ไป
เอ้ย
เจ๊พี่โดนมาแล้ว
โอ้ย
เย้
เจ๊พี่โดนมาแล้ว
เดี๋ยวกูจะบอกให้คนมันต้องแอบยิงเลยกูไม่พูด
เอาพูดตาม ชาตินี้
ชาตินี้เออเจ๊
ไม่รู้ ปวดหัว
ชาตินี้ ชาตินี้
กูไม่พูด
แป๊บเดียวชาตินี้
เจ๊เออพรหน่อย
มึงเป็นควาย
ก็อันนี้มึงบอก
ไม่ว่า
ชาตินี้
แหละเข้าใจเล่นมุกเก่งเล่นมุกเก่งยก
พูดนะ
ชาตินี้
คอกเลย อ่ะ
ชาตินี้
เจ๊พูดเถอะ
ชาติ
ชาตินี้
ไม่ต้องสอน
คำเดียวคำว่าชาติคำเดียวพูดแค่ชาติคำเดียว
เอาพูดตาม
ไม่ต้องเลย
เลย ชาติไอ้ย
อุ้ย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 
จัด
ไปไม่ใช่นี้ขอพระจัดการให้คนมาแอบภายนอกมาแอบยิงเลยค่ะ
ไอ้ไอ้ ไอ้
ปัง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 
เออ
ชาตินี้
ปังปัง
ไม่ต้องสอนกูไม่พูด
เราต้อง เออ อุ้
ไอ้ไอ้แม่เย็ด
ย
ยัง
ไอ้โอ
โอ้ย้โอ้ยไปไม่กลับหลับไม่ตื่น
ยโอ้ยโอ้ยไปไป หลับไม่ตื่น
เย็ดเดี๋ยวจะไปบอก
เออ
คนส่งที่วัดให้ประกาศเลย
ชาตินี้
ใช่
พูดก่อน
ไม่ต้องสอนกูนะไอ้
เอาเอาเอา
เออเอ้ย
สัตว์
เอาเถียงเถียง
เอ้ย เอาอีเอ้ยเอ้
แทงปากไอ้นี่นะ
ย
ไอ้แม่เย็ดดิ
พูด
ใช่
ชาตินี้เอาพูดตาม
ไม่พูดแล้วไม่มีแรง
แหมเกิดเกิดเกิดมาเจอแต่ไม้เลยนะเขาเรียกนะไอ้ไอ้งวงช้างเหรอนี่
ชาตินี้
มากันแล้วมากันแล้ว
งวงคนเนี่ย ใช่เฮ้ย
ชาตินี้
ชาตินี้เกิดก็มีกรรมแล้วระแวงกันเว้ย
แต่ย่าแต่ย่า
นะ
ไปเอาคนโดนของมาหน่อย
ใช่
เดี๋ยวให้คุยกับป๋าวันด้วย
ใครอีกให้กูอีกแก
ไอ้คนโดนของอะ.